สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้ เวลานี้เสนอตอน พามาเบิง หมากกล้วยครับ ไม่ต้องว่าครับผม ครับเครื่องนึงครับ ครับเครื่องหนึ่งครับ เนี่ยออกจากไฟเห็นบ่เห็นครับผม สองต้นสองเงาครับ เหลือกินเหลือใส่เหลือแจกครับ ตอนนี้กำลังล้มกล้วยหอมอยู่ครับ ครับ